จิบเบอเรลลิน เมื่อคริสตศักราช 1930 ชาวนาญี่ปุ่นสังเกตเห็นต้นข้าวบางต้นมีการเจริญเติบโตที่รวดเร็วกว่าปกติ ซึ่งส่งผลให้ต้นข้าวสูง อ่อนแอ ล้มง่าย และไม่ติดเมล็ด จึงเรียกต้นข้าวที่แสดงลักษณะนี้ว่า บาคาเนะ หรือ Foolish Seedling คุโรซาวะ นักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่น ได้ศึกษาต้นข้าวดังกล่าว และพบว่าเป็นอาการของโรคซึ่งเกิดจากเชื้อรา จิบเบอเรลลาฟูจิคูรอย หรือฟิวซาเรียมโมนิลิฟอร์เม ซึ่งทำให้ต้นข้าวมีลักษณะสูงกว่าต้นข้าวปกติ และเมื่อสกัดสารจากเชื้อราชนิดนี้พบว่าสารสกัดจากเชื้อราดังกล่าวเป็นสาเหตุของโรค และได้ตั้งชื่อสารสกัดนี้ว่า จิบเบอเรลลิน ต่อมานักวิทยาศาสตร์สามารถแยกสารบริสุทธิ์จากเชื้อรา จิบเบอเรลลาฟูจิคูรอย และหาโครงสร้างสารสกัดจากเชื้อราชนิดนี้ได้ และตั้งชื่อสารนี้ว่ากรดจิบเบอเรลลิก หรือจิบเบอเรลลิกแอซิด จิบเบอเรลลินมีสูตรโครงสร้างที่ซับซ้อน มีส่วนประกอบของโครงสร้างเป็นไดเทอร์พีน จิบเบอเรลลินทุกชนิดเป็นอนุพันธ์ของ ENT Corrin Ring Structure และมีหมู่คาร์บอกซิลตรงตำแหน่งของคาร์บอนที่ 7 จิบเบอเรลลินเป็นชื่อเรียกทั่วๆไปของสารในกลุ่มนี้ ซึ่งมีมากกว่า 100 ชนิด แต่ละชนิดมีโครงสร้างแตกต่างกันเล็กน้อย เช่น จำนวนคาร์บอนอาจมี 19 อะตอม หรือ 20 อะตอม และมีตำแหน่งของหมู่ไฮดรอกซิลที่แตกต่างกัน การเรียกชื่อชนิดของจิบเบอเรลลินจะใช้ตัวเลขเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงความแตกต่างและเรียงลำดับตามการค้นพบ โดยจิบเบอเรลลินบางชนิดเท่านั้นที่พบในพืช และมีคุณสมบัติเป็นฮอร์โมนพืช เช่น GA1 GA3 และ GA4 แหล่งสร้างจิบเบอเรลลินมีหลายบริเวณ ได้แก่ เมล็ดขณะกำลังพัฒนา เอ็มบริโอขณะกำลังงอก เนื้อเยื่อเจริญบริเวณปลายยอด ในเนื้อเยื่อพืชบางบริเวณที่มีผลตอบสนองต่อจิบเบอเรลลิน เซลล์บริเวณนั้นอาจจะไม่มีความสามารถในการสร้างจิบเบอเรลลิน จิบเบอเรลลินจะถูกลำเลียงจากแหล่งสร้างไปตามโฟลเอมในรูปของ Active GA หรือสาร Intermediate GA ไปยังเนื้อเยื่อที่ตอบสนองต่อจิบเบอเรลลิน เช่น ในใบที่เจริญเต็มที่แล้วไม่สามารถสร้างจิบเบอเรลลินได้ แต่สามารถเปลี่ยน Intermediate GA ไปเป็น GA ชนิดที่ Active ได้ แม้ว่าเดิมนักวิทยาศาสตร์จะค้นพบจิบเบอเรลลินจากคุณสมบัติที่สามารถกระตุ้นการยืดตัวของพืช แต่อันที่จริงแล้วจิบเบอเรลลินมีคุณสมบัติควบคุมการเจริญเติบโตของพืชอีกหลายกระบวนการ เมล็ดของพืชมีดอก ประกอบด้วยส่วนต่างๆที่สำคัญ 3 ส่วน คือ seed coat เอ็มบริโอ และเอนโดสเปิร์ม เอนโดสเปิร์มของเมล็ดธัญพืช ประกอบด้วยเนื้อเยื่อหลายชนิด ได้แก่ Starchy Endosperm ซึ่งเป็นเนื้อเยื่อด้านในทำหน้าที่สะสมแป้ง และ Aleurone Layer ซึ่งอยู่ด้านนอกของ Starchy Endosperm ประกอบด้วย protein bodies จำนวนมาก หน้าที่หลักของ Aleurone Layer ของเมล็ดธัญพืช คือ การสังเคราะห์และหลั่งเอนไซม์ไปย่อยแป้งบริเวณ Starchy Endosperm ในช่วงที่เมล็ดกำลังงอก กระบวนการงอกของเมล็ด เป็นกระบวนการหนึ่งที่มีความสำคัญเกี่ยวข้องกับการอยู่รอดของพืชโดยตรง ในเมล็ดที่กำลังงอก โดยเฉพาะเมล็ดธัญพืช เช่น เมล็ดข้าว ข้าวสาลี ข้าวบาเล่ เอมบริโอจะสร้างฮอร์โมนจิบเบอเรลลิน เพื่อเป็นสัญญาณในการกระตุ้น aleurone cell ให้สร้างไฮโดรไลติกเอนไซม์ เช่น เอนไซม์อัลฟาอะไมเลส โปรตีเอส ไรโบนิวคลีเอส ไปย่อยสารอาหารที่สะสมไว้ใน Starchy Endosperm โดยสารโมเลกุลใหญ่จะถูกย่อยเป็นสารที่มีโมเลกุลเล็กสำหรับให้เอมบริโอใช้ในการเจริญเติบโตต่อไป เช่น การย่อยสลายของแป้งเป็นน้ำตาล โดยเอนไซม์อัลฟาอะไมเลส เมื่อต้นอ่อนของพืชเจริญเติบโตพัฒนาขึ้น จิบเบอเรลลินก็เป็นอีกฮอร์โมนหนึ่ง นอกเหนือจากออกซินและไซโตไคนิน ที่มีบทบาทในการกระตุ้นการเจริญเติบโตของพืชทั้งต้น โดยพบว่าจิบเบอเรลลินมีคุณสมบัติเฉพาะในการกระตุ้นให้เซลล์บริเวณ Intercalary Meristem มีการแบ่งเซลล์มากขึ้น และทำให้มีการยืดขยายขนาดของเซลล์บริเวณปล้องหรือ internode ส่งผลให้ลำต้นสูงขึ้น ดังนั้นการให้จิบเบอเรลลินแก่พืชจึงสามารถช่วยทำให้ต้นพืชสูงขึ้นได้ การให้จิบเบอเรลลินชนิด GA1 แก่พืชแคระทำให้เห็นผลของจิบเบอเรลลินที่มีอิทธิพลต่อการแบ่งเซลล์และการยืดของเซลล์ได้อย่างชัดเจนมาก และในทางกลับกัน ถ้าพืชขาดจิบเบอเรลลินก็จะทำให้มีลำต้นเตี้ยแคระได้ ภาพของซิลแวน เอช วิทเวอร์ ศาสตราจารย์และนักวิจัยทางพืชสวน ประจำมหาวิทยาลัยมิชิแกนสเตท ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่ปีนบันไดประคองช่อดอกกระหล่ำในปีคริสตศักราช 1957 ในนิตยสารไลฟ์และบนปกนิวยอร์กไทมส์ นับเป็นภาพที่สร้างความฮือฮามาก และดึงดูดความสนใจของผู้อ่านต่อความมหัศจรรย์ของจิบเบอเรลลิน การทดลองของซิลแวน วิทเวอร์ได้แสดงให้เห็นชัดเจนว่า การให้จิบเบอเรลลินแก่พืชที่เป็น rosette species เช่น กระหล่ำปลี สามารถกระตุ้นการแบ่งเซลล์และการยืดของเซลล์บริเวณ internode ได้อย่างมาก รวมทั้งสามารถกระตุ้นให้กระหล่ำปลีออกดอกในสภาพวันสั้น ซึ่งปกติกระหล่ำปลีเป็นพืชวันยาว หรือ long day plant พืชวันยาวเป็นพืชที่ต้องการช่วงแสงต่อเนื่องระหว่างวันยาวกว่าช่วงวันวิกฤต ในการกระตุ้นให้เกิดการสร้างดอก ดังนั้นจิบเบอเรลลินจึงสามารถทดแทนความต้องการวันยาวในกระหล่ำปลีได้ นอกจากนี้จิบเบอเรลลินยังสามารถทดแทนความต้องการอุณหภูมิต่ำในการออกดอก หรือ vernalization ในพืชพวกกระหล่ำปลีและแครอทได้ พืชในกลุ่มนี้ถ้าไม่ได้อุณหภูมิต่ำจะไม่ออกดอก ซึ่งพบว่าเมื่อพืชได้อุณหภูมิต่ำ อุณหภูมิต่ำจะไปกระตุ้นการสร้าง Active GA ได้ ดังนั้นการให้จิบเบอเรลลินจากภายนอกจึงสามารถทดแทนการได้รับอุณหภูมิต่ำของพืชได้ จิบเบอเรลลินสามารถกระตุ้นให้เกิดผลแบบพาร์ทีโนคาร์ปิกได้ในพืชบางชนิด ซึ่งผลเหล่านี้เจริญได้ตามปกติ แม้ว่าจะไม่ผ่านการปฏิสนธิหรือ fertilization และทำให้ไม่มีเมล็ด ตัวอย่างเช่น ผลแอปเปิล พีช พลัม และส้ม เกษตรกรนิยมใช้จิบเบอเรลลินฉีดพ่นให้กับผลองุ่น ซึ่งทำให้ก้านของช่อองุ่นยาวขึ้น และผลองุ่นมีขนาดใหญ่ขึ้น เนื่องจากมีพื้นที่ในการเจริญเติบโตมากขึ้น ผลองุ่นไม่ต้องเบียดแน่นกันเกินไป นอกจากนี้ยังมีการใช้จิบเบอเรลลินในการผลิตองุ่นไร้เมล็ด เนื่องจากพันธุ์องุ่นไร้เมล็ดนี้มีผลขนาดเล็กกว่าปกติ จึงต้องใช้จิบเบอเรลลินช่วยในการเพิ่มขนาดของผล อย่างไรก็ตาม การประยุกต์ใช้จิบเบอเรลลินในทางการเกษตรกับพืชแต่ละชนิด มีความจำเป็นที่เกษตรกรต้องทดลองใช้จิบเบอเรลลินชนิดต่างๆ และทดลองหาความเข้มข้นที่เหมาะสมกับพืชแต่ละชนิด เพราะความสามารถในการตอบสนองของพืชแต่ละชนิดต่อจิบเบอเรลลินแต่ละชนิดและความเข้มข้น หรือปริมาณที่ให้กับพืชก็แตกต่างกันไป ดังนั้น การเรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่และการตอบสนองของฮอร์โมนพืชแต่ละชนิด จึงมีความสำคัญต่อการประยุกต์ใช้ในภาคเกษตรกรรมของไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งจิบเบอเรลลิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่มีบทบาทในการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรเป็นอย่างยิ่ง